คุณผู้ชมใครที่ชื่นชอบเนี่ยนะฮะรถแนวนี้ผมต้องพูดจริงๆว่าพูดคำเดียวนะฮะว่าโคตรเหลือนะครับรถพวกนี้ไม่ใช่ไม่มีทะเบียนดูข้างบนนะครับคุณผู้ชมครับดูเลยเห็นนะ มีทะเบียนครบทุกอย่างนะฮะเป็นเครื่องมาอะไรครบนะฮะ แรงมงแรงม้าโอ้เห็นแล้วหัวใจจะวายนะ นี่คือการสตาร์ทของเขาทั้งหมดดูสิเห็นไหม เนี่ยให้คุณผู้ชมดูนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ on ปั๊มติ๊กฉีดเห็นนะ boost เพิ่ม fuel press มาครบนะฮะ เรือนไมล์มาครบน้ำมัน water temp นะครับทุกทุกอย่างเนี่ยจะวัดเป็นองศาเอ่อฟาเรนไฮต์นะฮะเพราะว่าถ้าเพราะว่ารถของอเมริกันแน่นอนนะฮะว่าเป็นฟาเรนไฮต์อยู่แล้วเกียร์เมื่อกี้ที่เจาะลึกไปคุณผู้ชมครับเป็นแบบ บี แอนด์ เอ็ม นะฮะและอันนี้คือสวิตช์ของ misfiring ในการออกตัวนะครับเรียกว่าเวอร์เสียวอย่างแน่นอนนะฮะก็ใส่เกียร์ไปตามลำดับ นะครับดูดิใส่เกียร์อย่างเงี้ยนี่คือตัวแล้วเวลาจะถอยก็หนีบมันแล้วถอย ผมก็ไม่ได้ถนัดรถอเมริกันนะแต่พอมาเจออย่างนี้ก็ตกใจเหมือนกัน แล้วสามารถเช็ครอบที่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน จาก auto odometer ใช่ไหม ทุกอย่างมันก็ครบเดียนะ แต่ถามว่า จะให้ขับทุกวันเนี่ยนะครับ ก็ ผมไม่กลัวอะไรหรอกชาวบ้านอาจจะด่าเรื่องเสียงไม่พอ เรื่องของน้ำมันเนี่ยต้องมีขายทวารหนักนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันไม่เหมาะเมืองไทยถ้าเหมาะก็คือเงินเหลือแล้วไปแข่งในสนามใครที่ชื่นชอบติดต่อคุณโตได้เดี๋ยวจะให้เบอร์คุณโตท้ายรายการนะครับก็มีรถแนวนี้ทุกรูปแบบนะครับอยู่ที่เอกชัยซอย สามสิบสามทับสอง นะฮะรถสีขาวรถเยอะๆเนี่ย American Muscle เนี่ยมาหาเขาได้เลยไปดูเครื่องคุณผู้ชมฮะอยากให้เห็นลิ้นปีกผีเสื้อนะฮะคุณผู้ชมไปดูก่อนเลยคุณผู้ชมครับ ดูซุ้มเสียงนะฮะ ของเจ้าเครื่อง วี แปด แรงม้า หนึ่งพัน แรงม้านะครับ ยี่ห้อเชฟโรเลตคามาโร่นะครับ หนึ่งเก้า หกเก้า นะครับก็เป็น body ที่กลมๆและสวยงามอยู่ ดูดิ นี่คันแรกนะฮะที่เราจะชมกันนะครับกับเจ้า Camaro ปี หกเก้า เครื่อง วี แปด หนึ่งพัน แรงม้ากับ supercharge นะครับ มาฟังซุ้มเสียงเครื่องยนต์เจ้าคันนี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับ เข้าปุ๊บ นะครับคุณผู้ชม ฟังเสียง โอ้โห รุนแรงนะฮะ ดุดันนะครับ ทั้งเครื่องยนต์นะฮะ ทั้งความสั่นสะเทือนของภายในนะครับ รถรูปแบบนี้เนี่ยต้องเงินเหลือนะครับอย่างเงี้ยขับขี่สนุกนะฮะ สะใจไปแล้ว อเมริกันดิบๆไปแล้วนะครับโอ้โหเสียงสบายหูขึ้นเยอะเลยนะเมื่อกี้แม่งแบบ ผมเอากลับบ้านไปนี่ไม่พอโดนแม่ด่าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อนะฮะ Mustang ปี เจ็ดสิบ และไล่ไปกับ Mustang Shelby นะครับที่คุณเชลบี้ที่ออกแบบ Mustang เนี่ยนะฮะเพิ่งเสียชีวิตไปนะครับเมื่อเมื่อปีกว่าที่ผ่านมานะฮะก็เดี๋ยววันนี้จะไปไล่จาก เจ็ดสิบ ก่อนแล้วไป หกสิบแปด ดูดีกว่าวันนี้ไม่ได้บอกว่ารายการเราเป็นรายการรถคลาสสิกนะครับแต่พามาดูของแปลกที่เป็นรถแข่งจริงๆนะฮะบางรายการทางช่องของเราก็บางทีพาไปดูรถคลาสสิกผมชื่นชอบมากแต่วันนี้พามาดูแบบป่าเถื่อนนะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันครับ พูดปุ๊บก็โหดปั๊บ เจ้าคันนี้นะครับ รถมัสแตงคันเก่าที่อยู่ข้างหลังผมนะฮะ หน้าอาจจะดูแบบ กึ่งใหม่กึ่งโบราณนะฮะดูแบบเออมีกลิ่นอายแบบเออทันสมัยขึ้นมาหน่อยเพราะแน่นอนครับเป็นรถ body ปี เจ็ดสิบ พอเป็นปี เจ็ดสิบ ขึ้นมาแล้วเนี่ย จะมีความเหลี่ยมของ body ของตัวถังนะครับ ส่วนใหญ่คนที่นิยมซื้อนิยมเก็บเนี่ยจะเป็นปีหก หกสิบกว่าไปทั้งนั้นนะครับเพราะว่ากลมสวยมีดีไซน์มาดู เจ็ดสิบ กันดีไซน์ภายนอกคุณผู้ชมครับผมว่ามันก็ไม่ธรรมดานะ เท่นะ นะครับ ดูเนี่ยระบบเปิดแบบล้ำๆอ่ะนะฮะ เปิดยังไงก็ไม่รู้รถเมกันไปดูภายในก่อนเปิดไม่เป็นลองนั่งเบาๆพออึ๊บ ผมพูดจริงๆคุณผู้ชมครับผมเปิดประตูไม่เป็น นะฮะถ้ากล้องจะเข้าผมก็เปิดไม่เป็นเปิดไงวะอ๋อนี่โถ่ไอ้นี่ประกอบอยู่คุณผู้ชมนะฮะก็เป็นกึ่งรถซิ่งนะฮะเก็บ detail งานอยู่นะครับมีทั้ง dashboard ทั้งอะไรทุกอย่าง ก็ดูกว้างนะเฮ้ยผมว่าพอเป็นปี เจ็ดสิบ แล้วเนี่ยรถมันดูแบบใหม่ขึ้นเนาะ แบบดีทรงดีไซน์มันดูใหม่ขึ้นอ่ะแต่กรอบแอร์ก็เก่าอยู่ เกียร์เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมเหมือนไอ้คันเมื่อกี้ automatic สาม speed ครับ บี แอนด์ เอ็ม นะฮะแค่เกียร์นี่ก็ประมาณ ห้าแสนละ นะครับคนที่ประกอบรถพวกนี้ก็จะรู้อย่างดีนะฮะใครที่วิ่งสนามเทพนครบ่อยๆนะครับเบาะเป็น Recaro เอ แปด นะฮะรุ่นนิยมนะฮะซึ่งเป็นหนังอย่างดีนะครับก็การขับขี่น่าจะถูกใจนะครับคือเก็บ detail เรื่องของหนังด้านหลังเนี่ยก็เรียบร้อยนะฮะสะอาดสะอ้าน นะ ผู้ชมครับมาดูด้านท้ายกันดีกว่านี่อย่างที่บอกไป Mustang ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเปิดอย่างไรนะฮะ อ๋อใส่แบตโอ้โหไม่ได้แบตมีสามลูกนะคุณผู้ชม แบตเอามาลองนะฮะที่เติมน้ำมันเพิ่งรู้ นี่แล้วก็เติม นะ แล้วปิด มันก็มันก็คลาสสิกดีนะ มาดูฝากระโปรงหน้าคุณผู้ชม พูดถึงแบบ เจ็ดสิบ มันก็ดูดีนะ หน้าใหญ่ยาว เท่ มีคลาสนะฮะ โอ้โห เครื่องไม่ธรรมดานะฮะ ผมยก weight ได้ด้วยนะครับ นี่เป็นเครื่อง Racing เหมือนกันนะ Ford Racing นะฮะ ก็เป็น วี แปด นะครับ Modify องศาแคม เอ็ม เอส ดี Coil อันใหญ่เมื่อกี้ที่เห็นไปนะครับ ที่ไม่มีโหนกมาเหมือนเจ้าเชฟวี่ Camaro คันเมื่อกี้ เพราะว่าไม่มี supercharge นั่นเองนะครับ แต่ผมพูดได้เลยนะฮะ ถ้าผมปล่อยเนี่ยตากล้องตายนะครับ เพราะว่าฝากระโปรงหนักมากนะฮะ ก็หม้อน้ำใหญ่มากๆเลยนะฮะ อย่างที่เห็นนะครับ ญี่ปุ่นเขาบอก สาม ช่อง อันนี้ผมให้สักประมาณ ห้า ช่อง ใหญ่มากๆนะครับ ทุกอย่างปัดเงาหมดตามสไตล์อเมริกา ทุกอย่างเนี้ยบ ทุกอย่างเอ่อเรียกว่าอลังการ ผมจะบอกว่ารถอเมริกันสำคัญเหมือนกันนะฮะ คือเรื่องของสายพานนะครับ ต้องตรวจเช็คให้ดี เพราะว่าเราใช้สายพานเป็นแรงขับที่สำคัญนะครับ แล้วก็ไอ้ความที่เป็นโครเมียมอะไรทุกๆอย่างพวกนี้มันจะทำให้รถร้อนด้วยนะครับ เราก็ต้องดูเรื่องของการระบายความร้อนเป็นสำคัญสำหรับเจ้ารถ วี แปด อเมริกันที่ความร้อนเอ่อมันก็ไม่ได้สูงมากหรอกถ้าเทียบกับพวกรถเทอร์โบเราอะนะ แต่ว่ามันก็สำคัญเหมือนกันในการใช้ขับขี่ประจำวันนะฮะ คุณผู้ชมครับ อย่างที่เห็นนะฮะ เจ้า Chevy Camaro นะครับ ปี หกเก้า ความแรง หนึ่งพัน แรงม้าไปแล้วนะฮะ นี่อีกหนึ่งคันนะครับ เจ้า Ford Mustang นะครับเครื่อง วี แปด กับแรงม้าไม่ต่ำกว่า หกร้อย ตัวนะครับ ซุ้มเสียงเรียกว่าเสียวจิตนะฮะ ปี เจ็ดสิบ ดูดี ดูเรโทร มีอารมณ์สะใจ แต่อีกหนึ่งรถคันหนึ่งคันนะฮะคุณผู้ชมที่เป็นตำนานนะครับ ไม่ว่าจะรายการไหนหนังเรื่องใดก็ต้องใช้นะฮะ กับเจ้า Ford Mustang เป็นรถสร้างชื่อของ Ford Mustang นะฮะ ใครที่ได้ชมเรื่อง Gone in sixty Seconds นะครับ ก็ใครวะ Nicolas Cage นะฮะ เป็นรถที่เรียกว่า Eleanor นะฮะ Shelby Mustang จี ที ห้าร้อย นะครับ นี่มาครบๆเลย จี ที ห้าร้อย นะฮะ ดูดีมีดีไซน์ อ๋อ ตัว เจ็ดสิบ เนี่ย มันจะแบบชิดกว่าใช่ไหม แล้วก็กลมกว่าเหรอ ภายในดูดี สตาร์ทดีกว่า นะสตาร์ทติดง่ายๆ เปิดแอร์นะฮะ สวิตช์แอร์ ดูดีมาก เสียงมันเบากว่าอันเมื่อกี้เยอะเลยคุณผู้ชม สวิตช์แอร์อยู่นี่นะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู เห็นนะหนึ่งสองสามเปิดไงวะ เอาไม่ใช่เนี่ยนะ เปิดแอร์ละ ปิดประตูก่อนนะ ดูวิธีปิดประตูนะอัจโฉกลืบกะกลืบ นี่เห็นไหม โลโก้พวกนี้เนี่ยที่ bid กันใน eBay หายากนักแลนะฮะสำหรับคอรถอเมริกันนะครับ ดูดิวัสดุข้างในอย่างเงี้ยเป็นเหล็กหมดนะนะ เป็นเหล็กหมดนะ เดี๋ยวนี้เป็นพลาสติกแบบปัญญาอ่อนนะฮะ วิทยุนะครับของเดิม origi ปรับหมุนอย่างนี้ฮะ หา frequency นะครับ อันนี้ถ้าผมซื้อเนี่ยผมก็คง ใช้วิทยุเดิมนะวิทยุใหม่นะแต่ซ่อนไว้สักที่นะ นี่เห็นไหมช่องเก็บของไว้ใส่ นะครับ ผมถามว่าผมชอบหก เจ้าหกแปดหรือเจ็ดศูนย์มากกว่ากัน ผมก็ตอบไม่ได้นะครับ แต่ผมอยากได้เจ็ดศูนย์เพราะผมเป็นคนชอบความแรง ผมเป็นคนชอบรถแบบเร็วๆอ่ะนะฮะขี่แล้วแบบบ้าคลั่งอะนะฮะ แต่ว่าถ้า เอาคลาสสิกขับทุกวันคันนี้มันก็ดูดีเครื่องยนต์อ๋ออย่างที่พี่ตุ๋ยบอกอ่ะที่นี่ก็ฝาสูบก็เป็นฮาวายเหมือนกันนะครับเป็นฝาสูบแต่งนะครับ ดูแต่ความสวยงามคุณผู้ชม strut tower bar การปิดฝาครอบมันเบิกอ่ะของพวกนี้ที่คุณผู้ชมเห็นทั้งหมดนะฮะเป็นของเบิกนะฮะเป็นของแต่งทั้งหมดก็สุดยอด คุ้มค่าจริงๆ ไปเดี๋ยวไปขับขี่พร้อมกันดีกว่าฮะ คุณผู้ชมฮะวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาลองนะฮะอะไรนะยี่ห้ออะไรนะเชฟโรเลตเอลคาปิโน เป็นกระบะนะครับเออผมต้องให้คนที่รู้เรื่องรถอเมริกันเอ้ยพวงมาลัย power สบายมาก โอ้เป๋เลยวะ เฮ้ยเฮ้ยกูชอบกูชอบอเมริกันมันแรงนี่นะ torque เฮ้ยคุณผู้ชม torque มันสะใจมากอ่ะ เฮ้ยโอ้โห อะไรวะ อันนี้พวกหน้ายาวเขาใช้เครื่องพวกนี้มาฮะ เหรอ เออเราก็ไม่รู้ไงแบบเฮ้ยแต่พวงมาลัยมันนิ่มสบายมากนะอันนี้ผมสามารถลากลากเรือได้เหรอ เรือพวกเนี้ย เห็นปะ อ๋อนี่ที่เขาออกกันเขาออกกันอย่างนี้นะฮะ เบิร์นยางไหม้ไปแล้ว สะใจเว้ยรถบ้าเลยไม่รู้เฮ้ยมันขี่ในเมืองสนุกอะเนี่ย มันไม่ใช่รถที่ใช้ top speed ใช่ไหมแต่เป็นรถที่แบบมี torque มีพลังไงเออเออประหลาดดีอะชอบคุณผู้ชมแปลกดี นะครับมันก็แปลกดีแต่มันจะดับเพราะว่าเราเติมเหมือนคันเร่งมากไปฮะถ้าขับกันปกติคือเราก็ขับเรื่องปกติ ชิวๆเออผมว่าเป็นรถที่ดีนะเท่าไหร่นะล้านห้า คือพอเหยียบปุ๊บนี่รถมันเลื้อยเลยนะแต่ว่ามันเลื้อยไม่หนีอาการเพราะว่าเพราะว่ามันเลื้อยแบบมีรสนิยมเพราะเขาทำช่วงล่างแล้ว สวยดีคุณผู้ชม ล้านห้าเหรอ ให้ล้านหนึ่งเอาปะ สวยดีครับเป็นรถที่ดีเอาละคุณผู้ชมครับนี่คือฝูงม้านะฮะที่เราได้ไปทดสอบนะครับและที่สำคัญคือม้าอเมริกันนะฮะที่ตัวใหญ่มากๆนะฮะพันแรงม้าห้าร้อยแรงม้าและสองร้อยห้าสิบแรงม้านะครับบั่นทอนกันไปแต่ละ step แต่ละสไตล์วันนี้ขอบคุณด้วยนะฮะกับคุณโตนะครับใครที่ชื่นชอบรถแนวนี้ก็ขายด้วยเช่นกันนะฮะรบกวนขึ้นเบอร์นะฮะทางรายการของเราโทรหาคุณโตได้นะครับเปิดถึงอะไรนะทุกวันจันทร์ถึงเสาร์แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะครับอยู่ตรงเอกชัยนะครับซอย สามสิบสามทับสอง นั่นเองนะครับก็อย่าลืมโทรไป ศูนย์ แปด สาม เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า แปด นั่นเองนะฮะรับปรึกษาปัญหารถอเมริกัน และก็รถที่เรียกว่าอยากได้รถอะไรก็สามารถสั่งคุณโตได้เสมอนะฮะวันนี้ต้องเรียกว่าขอบคุณกับคุณโตด้วยเครดิตไว้แล้วก็รถดีๆแบบนี้นะฮะติดตามช่วงต่อไปของรายการวันนี้เรียกว่าอัดเต็มนะฮะทั้งสองช่วงของเรากับเจ้ารถอเมริกันพวกนี้ขอบคุณที่ติดตามนะฮะ เอาละครับผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Race Show นะฮะ ในช่วงนี้คือ Race Chill ครับ แน่นอนว่าชิลแบบนี้จะพาคุณผู้ชมมารับประทานอะไรที่เป็นอารมณ์แบบอเมริกันนะฮะ วันนี้ทำผมแบบอเมริกันมาเลย ตรงไหนวะนะฮะอ้าววันนี้เรื่อง Public Enemy Johnny Depp ทำนะทรงนี้นะกวนๆนะฮะรองเท้า Red Wing เนี่ยสมัยก่อนนะฮะแต่งตัวแนวกางเกงยีนแต่งยีนนี้แบบว่าผิดเพศนิดนึงไปญี่ปุ่นนะฮะยังไงก็ตามครับวันนี้ร้าน Buddy Boys Diner นะครับซึ่งตั้งอยู่ถนนราชพฤกษ์นะครับอยู่ตรงปลาอยู่เย็นนะฮะซึ่งตรงข้ามเยื้องๆกับ The Circle ครับซึ่งใกล้มากใครที่อยู่ในท้องที่เขตตลิ่งชัน สาทรพระรามห้านะครับหรือว่าพุทธมณฑลอะไรต่างๆเนี่ยสามารถมาที่นี่ได้เพราะที่นี่นอกจากเป็นร้านอาหารแล้วมีร้านช็อปเสื้อผ้าที่จะพาไปเจาะลึกในวันนี้นะครับรวมถึงอาทิตย์หน้าจะพาไปดูช็อป custom bike ที่คุณโนเปเรโต้เนี่ยเปิดไว้ด้วยนะฮะเอารถมอเตอร์ไซค์จาก Zero Engineering มาเปิดนะฮะการประกอบเครื่องยนต์การ modify เครื่องยนต์นะฮะรวมถึงช็อปจักรยานนะครับ fixed gear ที่โด่งดังมากในเมืองไทยและหลายคนนิยมเล่นมากครับ วันนี้หิวนะฮะขออนุญาตพามาทานอาหารก่อนกับ Buddy Boys Diner ดูซิว่าแต่ละ dish แต่ละเมนูเขาบอกว่าใครชอบของใหญ่ๆต้องมากินที่นี่ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าการแต่งร้านจะเป็นอย่างไรครับ อ่ะเราขอสั่งอาหารได้ไหมครับ เอา